สวัสดีครับ ร้าน PC Tractor ครับผม วันนี้มี KRT Plus มานำเสนอหนึ่งรายการครับผม สวยๆเดิมๆเลยครับ รถจดทะเบียนปี 53 ครับ พร้อมใช้งานครับผม ไฮดรอลิกหน้าหลังใช้งานปกติครับผม ยางสวยๆทั้ง 4 เส้นเลยครับ เครื่องเดินเรียบๆครับ เกียร์ดีครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับผม ท่านใดหาอยู่แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม ห่างตัวอำเภอ 1 กิโลเมตร ห่าง 3 แยกหนองงูเหลือม 3 กิโล ห่าง 4 แยกบ้านจาน 7 กิโลครึ่งครับผมมาไม่ถูกยังไงโทรมาครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ